สวัสดีครับท่านอาจารย์ดร.โรจน์ และพระอริยะทุกท่าน ผมนายอลงกรณ์ พลศรี รหัสพระอริยะ 67-06-32 การฝึกปฏิบัติ จับภาพพระ ผมฝึก มา 11 เดือน กับอีก 5 วัน มี สิ่งที่คอยเข้ามาขัดขวางอยู่มากมายที่เราจะต้อง ตั้งใจ ที่จะผ่านมันไปให้ได้ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพื่อนร่วมงาน ถาโถมเข้ามา ต้องคอย ดูจิตดูใจตัวเอง ต้องคอยระงับจิตระงับใจตัวเอง ปล่อยวางในด้านต่างๆ คำพูดจาบ้าง การกระทำของเพื่อนๆบ้าง หลายอย่าง ที่ถาโถมเข้ามา วางแทบจะไม่ทัน ก็ได้ คุณครูได้คอยแนะนำให้ปล่อยวาง จากท่านคุณครูอิทธิพลห้อง 613 ครับ ท่านได้ดูแลกับผม ตลอด ให้กำลังใจตลอดมา มิเคยบ่นเลย มีแต่ให้กำลังใจลูกศิษย์ ผมขอขอบคุณ ท่านอาจารย์มากครับ ที่ทำให้มีวันนี้ได้ เมื่อได้รับประกาศพระโสดาบัน จิตใจที่มัน รอคอยมานาน ก็เหมือนได้ถูกปลดล็อก พอปลดล็อกแล้วจิตใจก็โล่งโปร่งสบายจับภาพพระ ได้ชัดเจนเป็น 100% สิ่งที่สำคัญคือไม่กลัวตายเลยแม้แต่นิดเดียว รู้ในทันทีเลย อยู่ในจิตของตัวเองมันเป็นปัจจัตตัง ขอท่านที่กำลังฝึกปฏิบัติอยู่ พอฟังแล้วที่ปฏิบัติมานาน เอาผม เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ ผมฝึกปฏิบัติมา 11 เดือนกับ 5 วัน จะท้อก็ไม่ท้อ จะถอยก็ไม่ถอย เพราะว่ากลัวตกนรกครับ ไม่รู้เคยทำกรรมอะไรมาบ้าง ที่จำได้ก็มาก ที่จำไม่ได้ก็มี จริงๆแล้วเราทำเพื่อตัวเราเอง ที่จะไม่ให้ตกนรกขอปิดอบายภูมิทั้งสี่ให้ได้ ขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.โรจน์ที่มีกลุ่มนี้ ที่ได้กลุ่มนี้มา ได้ให้ลูกศิษย์ได้เข้ามาฝึกปฏิบัติเพื่อพระนิพพานโดยตรง ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.โรจน์มากเลยครับ แจ็คขอกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤๅษีลิงดำที่เมตตาอยู่กับจิตอยู่กับใจลูกตลอดเวลา นึกถึงภาพองค์หลวงพ่อเมื่อใด หลวงพ่อก็อยู่ในจิตอยู่ในใจตลอดเวลาเลยครับ น้อมกราบองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ กราบท่านอาจารย์ดร.โรจน์ขอขอบคุณมากๆครับ ท่านอาจารย์